ครับ เพื่อให้หน้าแป้งฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ด้านนะครับ เพราะว่าจะง่ายกับเราด้วยเนาะก็พองเท่ากัน เรียบร้อยนะครับ สาม เทคนิคง่ายๆในการทอดโรตีจาปาตี แบบไม่นวดแป้ง ให้พองเร็วๆหรือง่ายๆก็คือให้สุกเร็วๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลยครับ ส่วนผสมมีไว้เรียบร้อยแล้วผมเคยลงไปแล้วคลิปนึงเนาะสำหรับการทำโรตีจาปาตีวันนี้จะมาบอกเทคนิคสำคัญในการทำ เพื่อให้โรตีเนี่ยสุกเร็วๆกินได้เร็วๆเนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ตอนนี้จะให้ดูไฟนะครับดูนะครับ ไฟไม่ได้ใช้ไฟอ่อนเกินนะครับเพียงแต่คุณต้องมีทักษะมาบ้างแล้ว คุณก็จิ้มแล้วก็หมุนจิ้มแล้วก็หมุนเร็วๆนะครับกดนี่ไม่ต้องกดแรงนะครับ จะถ่ายให้ดูนะครับจะทำให้ดูนะครับคนที่ว่าทอดโรตีจาปาตีแบบ ไม่นวดแป้งแล้วไม่พองนะครับอันนี้ เป็นเทคนิค พิเศษนะครับ เริ่มเลยนะครับผสมแป้งอะไรก็สูตรรู้อยู่แล้วเนาะ ก็เทแป้ง ดูนะครับเดี๋ยวพอ แป้งเปลี่ยนสี เราก็จะหมุนนิดหน่อย เห็นไหมครับแป้งเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะก็หมุน อย่างนี้นะครับกลับด้านได้เลยครับ พอกลับมาด้านนี้ ดูนะครับ ยังมีน้ำน้ำอยู่เนาะใช้ตะหลิวกดกดเบาๆนะครับอย่าไปกดแรงติดตะหลิวนะครับ ก็กดขอบก่อนเราจะกดแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับกดแบบนับหนึ่งถึงห้าเนาะ ก็หมุนไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับก็จะเริ่มมีพองๆขึ้นมา แบบนี้กลับด้านได้เลยครับ ก็คือไม่นานนะครับ พอกลับมาด้านนี้ใช้ผ้ากดได้เลยครับ กดครั้งนี้เราจะกด กดแล้วก็ปล่อยเร็วๆนะครับ กดขอบก่อน เห็นไหมครับ เริ่มพองแล้ว พอกดจากขอบเสร็จก็มากดตรงกลาง กดปล่อยกดปล่อยเร็วนะครับ ประมาณนับหนึ่งถึงสามนับหนึ่งถึงห้าอย่างเงี้ย แล้วก็สลับตำแหน่ง เห็นไหมครับ กลับด้าน ก็เหมือนเดิมนะครับ กดปล่อย หมุนเร็วๆนะครับ กดปล่อยกดปล่อย แล้วก็พอดูว่าทั่วแผ่นแล้วก็กลับด้าน ตรงนี้ดูว่าตรงไหนยังไม่พองก็จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนเร็วๆกลับด้าน กลับด้าน เราจะไม่ค้างไว้นานนะครับ หน้าโรตีจะแห้งนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มพองแล้ว ก็เริ่มใช้วิธีไล่ลมเนาะ กลับด้าน ก็กลับด้านนะครับ ดูนะครับ ก็พองทั้งแผ่นเนาะ แล้วก็ใช้ตะหลิวช่วยไล่ลมนะครับ กลับด้าน ที่ต้องกลับด้านนะครับ คือไม่ให้ด้านใดด้านหนึ่งในด้าน เรียบร้อยนะครับ จับให้ดู เดี๋ยวทำให้ดูอีกแผ่นนะครับ ดูนะครับ พอแป้งเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เราก็จะหมุนนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็กลับด้านเลยนะครับ เพื่อให้หน้าแป้งฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ด้านนะครับ พอกลับด้านเสร็จแล้วเริ่มกดนะครับ กดนี่ถ้าคุณกดแรงเนี่ยแผ่นแป้งจะติดตะหลิวนะครับ กดพอดีพอดีเนาะ คือต้องรู้ไว้เลยว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟอ่อน ตอนกดนี่นะครับ หมุนไปด้วยเนาะ พอขนาดนี้แล้วนะครับ กดไปเนี่ยกะสักยี่สิบวินะครับ แล้วกลับด้าน พอกลับมาด้านนี้ คุณก็เริ่มกดได้เลย กดเห็นไหมครับ ผมไม่ได้กดค้างไว้นานนะครับ กดปล่อยกดปล่อยเนาะ แล้วก็กลับด้าน ก็เหมือนเดิมครับ กดปล่อยกดปล่อย แล้วก็กลับด้าน กลับด้านนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดปล่อยกดปล่อย กดขอบก่อน แล้วก็มากดตรงกลางนะครับ กลับด้าน กลับด้าน ก็ใช้การกดแล้วก็หมุนนะครับ ไม่กดจิ้มไว้นานนะครับ แล้วก็กลับด้าน กลับด้านก็คือไม่ให้ด้านใดด้านหนึ่งด้านนะครับ เห็นไหมครับก็พองแล้ว แล้วก็จิ้มตรงที่ยังไม่พองเนาะ ก็จะเป็นการไล่ลมไปด้วย จากนั้นก็กลับด้าน คุณเห็นไหมครับ ผมเอาถุงมือจับไมโครเวฟมาช่วยด้วย เพราะว่าจะง่ายกับเราด้วยเนาะ ก็พองทั้งแผ่น เรียบร้อยนะครับ เทคนิคที่สอนเพิ่มวันนี้นะครับ ให้คุณเตรียมอุปกรณ์ช่วยนะครับ ก็คือถุงมือนะครับ ถุงมือเนี่ย คือถุงมือที่ใช้จับของออกจากไมโครเวฟเนาะ เพราะว่าเราเร่งไฟเนี่ยมันจะร้อนหน่อยนึง เทนะครับ เทลงกระทะ เดี๋ยวรอให้เปลี่ยนสีนะครับ ขยับตำแหน่งนิดหน่อยแล้วก็กลับด้านได้เลย ขยับตำแหน่งนะครับ เพราะว่าขอบเปลี่ยนสีแล้ว พอดูขนาดนี้นะครับ กลับด้านได้เลยนะครับ พอกลับด้านมาก็ใช้ตะหลิวกด กลับด้านนะครับ พอกลับด้านมาก็เริ่มเริ่มใช้ผ้ากด กดจากขอบนะครับ กดปล่อยกดปล่อยเร็วๆนะ แล้วก็มากดตรงกลาง หมุนไปด้วยนะครับ เราดูว่าทั่วแผ่นแล้วนะครับ ก็กลับด้าน กดปล่อยกดปล่อยเร็วๆนะครับ แล้วก็สลับตำแหน่งแล้วก็หมุน พอดูว่าทั่วแล้วกลับด้านนะครับ กลับด้านนะครับ พอกดทั่วแผ่นแล้วกลับด้านนะครับ กลับด้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าร้อนเกินนะครับ คุณทนไม่ไหวคุณก็ใส่ถุงมือเนาะ ก็ต้องใช้เทคนิคกดไปแล้วก็เหมือนไล่ลมไปนะครับ แล้วก็กลับด้านเนาะ อย่ากดค้างนานนะครับ จิ้มจิ้มจิ้มนะครับ แล้วก็กลับด้าน นี่นะครับ ก็เริ่มพองทั้งแผ่นแล้วเนาะ ดูนะครับ ก็พองทั้งแผ่นแล้ว เรียบร้อยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจชาริฟคาน ดาดูเคนด้วยนะครับ แล้วกดติดตามนะครับ ผมมีคลิปสอนทำอาหารต่างๆ อีกเยอะแยะเลยครับ ที่จะลงให้ดูเนาะ แล้วสำหรับใครที่ ดูทางช่อง YouTube ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีปัญหาสงสัย inbox เข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ ที่เพจชาริฟคาน ดาดูเคน เดี๋ยวผมตอบให้ทุกคำถามครับ ในเพจของผมนะครับ มีพวกเครื่องเทศไว้คอยบริการนะครับ พวกมาซาล่า ขมิ้น พริกอินเดีย แล้วก็ผงกะหรี่ ตลอดจนมีแป้งซูยีแล้วก็ใบชา ไว้คอยอำนวยความสะดวกให้กับคุณนะครับ อันไหนที่หาซื้อยากก็ inbox เข้ามาที่เพจได้สำหรับคนที่จะสั่งซื้อของนะครับ หรือจะสมัครเรียนนะครับ ก็ inbox เข้ามาที่เพจชาริฟคาน ดาดูเคนได้ ถ้าตรงที่ผมโพสต์เนี่ยคุณจิ้มเข้ามาแล้วเป็น เข้ามาที่หน้าเพจเนาะคุณก็ inbox เข้ามา หรือถ้าตรงผู้โพสต์เนี่ยคุณจิ้มเข้ามาแล้วเป็นเฟซส่วนตัวของผมเนี่ย คุณก็ลองเลื่อนๆดู ผมจะแปะลิงก์ทางเข้าเพจไว้ พอคุณเข้ามาที่เพจแล้ว คุณก็ inbox เข้ามาที่ เพจของผมเนาะก็เข้ามาคุยกับผมนี่แหละ ว่าจะสั่งซื้อของหรือว่าจะสมัครเรียน แล้วผมยังมีคอร์สเรียนอีกสองคอร์ส ก็คือคอร์ส รวยด้วยโรตี เป็นคอร์สสอนทำ โรตีทำน้ำชาทำแกงกะหรี่ เป็นคอร์สที่ว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะทำ โรตีเนี่ยเป็นอาชีพก็คือเรียนคอร์สเนี่ยเปิดร้านได้เลย เพราะสอนครบหมด ตั้งแต่ทำโรตี โรตีก็มีทั้งโรตีแบบหวาน โรตีแบบไม่หวาน สอนทำแกงกะหรี่ แกงกะหรี่นี่สอนทำแกงกะหรี่หกชนิด แล้วบอกวิธีปรับจากแกงกะหรี่หกชนิด เป็นแกงกะหรี่ ยี่สิบสามสิบ ชนิด แล้วยังสอนวิธีผสมใบชา ที่ขายในร้านโรตีปากี นอกจากนี้ผมยังมีคอร์สโรตีสไตล์ปากี เป็นคอร์สสอนทำโรตี สิบ ชนิด สนใจ คอร์สไหนก็ inbox เข้ามาที่เพจชาริฟคาน ดาดูเคนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ